เอาละครับก็สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกๆคนด้วยนะครับพบกับผม SeaSonTH Studio เช่นเคยครับและแน่นอนว่าต้นปีแบบนี้เราก็จะพาทุกคนเนี่ยมาอัปเดตข่าวสารเกมมือถือใหม่ๆกันดูบ้างที่จะเตรียมเปิดให้บริการกันเร็วๆนี้ส่วนจะมีเกมอะไรครับที่น่าสนใจกันบ้างนั้นก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ พามาดูกันที่เกมแรกกันก่อนเลยนะครับกับเกม Lineage 2M หลายคนเนี่ยรอเกมนี้เข้าไทยกันมาตั้งแต่ปี 2021 กันแล้วละครับรอจนลืมกันเลยก็ว่าได้สำหรับเกมในตำนานอย่าง IP Lineage ที่ภายในปี 2025 นี้เตรียมเปิดให้เล่นกันบนโซน SEA ครับพร้อมรองรับภาษาไทยกันเต็มรูปแบบด้วยตัวเกมนั้นเป็นเกมสไตล์เก็บเวล MMORPG Open World ที่ยังคงเอกลักษณ์ความคลาสสิกตามแบบฉบับของ PC เอาไว้ได้แบบครบถ้วนทั้งคลาสอาชีพแผนที่บอสแล้วก็ตลาดซื้อขายและแน่นอนว่าในเวอร์ชันมือถือนี้จะมาพร้อมกับระบบ auto ให้ฟาร์มได้แบบเพลินๆกันเลยด้วยแม้จะเป็นเกมที่เปิดกันมาตั้งแต่ปี 2021 แล้วแต่งานภาพเนี่ยยังคงสวยงามไม่ตกยุคงานนี้คอเกมแนว MMORPG เตรียมจัด Lineage กันได้เลยครับ เกมต่อไป Crystal of Atlan เกมที่จะให้เราเข้าไปบู๊แหลกแจก skill ในโลก Magic Punk จากกลผสมเวทมนต์อย่าง Crystal of Atlan ที่ตอนนี้เปิดให้ลงทะเบียนร่วมเข้าทดสอบ beta รอบใหม่กันแล้วเฉพาะฝั่งของ Android แล้วก็ PC เท่านั้นครับนี่คือเกม Action MMORPG ที่ใส่ความแฟนตาซีกันมาแบบแน่นๆจุดเด่นของเขาอยู่ที่งานภาพนี่แหละที่จะเป็นสไตล์อนิเมะเป็นงาน 3D เต็มรูปแบบภาพสวยคมเต็ม 10 แบบกราฟิก Next Gen บวกกับการเล่นที่เน้นความแอคชั่นให้ตัวละครเนี่ยต่อ combo ออก skill กันได้แบบมันสะใจยิ่งตอนปะทะกับบอสเนี่ยอย่างกับเกมต่อสู้ยังไงอย่างนั้นครับแถมมาพร้อมกับคลาสตัวละครที่เท่ให้เลือกเล่นกันเพียบรองรับการเล่นแบบ multiplayer ตะลุย dungeon ไปกับเพื่อนๆได้สบายๆตัวเกมมีแผนเปิดให้เล่น cross-play กันได้ทั้ง PC และก็มือถือครับ ถัดมาเป็นเกม Project Net นี่คือเกมแอคชั่นบู๊แหลกแจกกระสุนสไตล์ TPS ครับจักรวาลซีรีส์ Girl Frontline รอบนี้ครับมาแบบยิงกันยับๆในสนามต่อสู้กันไปเลยให้เล่นสนุกกับเพื่อนของเรากันได้ผ่านโหมดการเล่นที่ตอบโจทย์คอเกมแนว shooting กันอยู่แล้วจุดเด่นของตัวเกมครับคืองานตัวละครนี่แหละสวยน่ารักเซ็กซี่ตามคอนเซปต์สาวๆ Girl Frontline กราฟิกแน่นอนว่าจะเป็นสไตล์อนิเมะภาพสวยคมงานดีพร้อมระบบการเล่นที่ลื่นไหลทั้งนี้ตัวเกมยังไม่ใช่เวอร์ชั่นเต็มครับแต่จะเป็นการเปิดทดสอบเฉพาะฝั่งของ Android กันก่อนใครสนใจเข้าไปลองกันได้ถึง 16 มกราคมนี้นะครับ ต่อกันด้วยเกม Dragon Nest Rebirth of Legend เกมมือถือจาก Dragon Nest ครับเวอร์ชั่นที่ว่ากันว่าเหมือนต้นฉบับบน PC กันที่สุดแล้ว ตัวเกมนั้นจะให้เราได้เข้าไปเก็บเวล ฟาร์มมอน ผ่าน gameplay แบบ MMORPG บรรยากาศต่างๆเนี่ยจะพาเราย้อนอดีตกลับไปยังเวอร์ชั่นดั้งเดิมครับ หลายคนเนี่ยน่าจะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี ทั้งคลาสอาชีพ การต่อสู้ที่ผสมผสานการ combo skill รวมไปถึงระบบการเล่นที่ใส่กันมาแบบครบถ้วนครับ ทั้งสัตว์เลี้ยง สัตว์ขี่กิลบอส ลงดัน PVP ใส่กันมาครบเลย และตกลงว่าจะมาเมื่อไหร่ครับ ตอนนี้ยังหาคำตอบไม่ได้เหมือนกัน แต่ว่ามีความเคลื่อนไหวล่าสุดเนี่ยเอามาอัปเดตครับ เปิดเพจภาษาไทยรอกันไว้แล้วด้วย คาดว่าเร็วๆนี้น่าจะได้เล่นกันละครับ เกมถัดมา Hero of Newerth ลือกันว่าตอนนี้ฮอนเนี่ยอาจจะกลับมาแล้วก็ได้นะ อย่างที่เราชาวเกมเมอร์ทราบกันดีว่าเกมตีป้อมในตำนานอย่างฮอนเนี่ยได้ปิดตัวกันไปเมื่อหลายปีก่อน ล่าสุดตอนนี้ครับมีการสร้างความฮือฮากันอยู่ไม่น้อย เมื่อเพจ Official เนี่ยมีความเคลื่อนไหวกันแล้ว เป็นรูปโลโก้ขาวดำแล้วก็รูปไข่นกฟินิกซ์นะที่หลายคนเนี่ยก็เดาเอาไว้ว่านี่จะเป็นการสื่อถึงการกลับมาเกิดใหม่หรือเปล่า ทางนี้ก็มีแฟนเกมจำนวนมากที่คิดถึง และก็เชียร์อยากจะให้เปิดกันอีกครั้งนะครับ ส่วนจะมาจริงหรือไม่นั้น และจะมีเวอร์ชั่นมือถือกันไหมเนี่ยก็ต้องลุ้นกันอีกทีนะครับ ยังไงติดตามรอข่าวของเกมฮอนเอาไว้ได้เลยครับ มาต่อกันที่เกม Legend of Ymir เกม MMORPG ตัวใหม่ล่าสุดจากค่าย Wemade ที่ตอนนี้เปิดลงทะเบียนบน store เกาหลีที่แรกครับ ทั้ง Android และก็ iOS เป็นที่เรียบร้อยเลย คาดว่าไม่เกินไตรมาสที่ 1 ของปี 2025 นี้น่าจะได้ลองกันแล้วอย่างแน่นอนสำหรับเกมดังในค่าย Wemade ครับ ที่หลายคนน่าจะรู้จักกันดีก็คงจะเป็น Mir 4 แล้วก็ Night Crow กันนั่นเองครับ ซึ่งสำหรับ Legend of Ymir นั้นคร่าวๆจะมาในธีมของสงครามเทพเจ้านั่นเอง ที่เน้นการเล่นแบบ PVP สงครามขนาดใหญ่ ตัวเกมพัฒนาด้วยกลุ่มพลัง Unreal Engine 5 กราฟิกเนี่ยมาแบบโหดๆจัดหนักจัดเต็มเหมือนเดิม แต่ทางนี้กระแสจะบวกเหมือน Mir 4 หรือว่าจะโดนแบบบวกติดลบแบบ Night Crow กันแน่ งานนี้แฟนๆ MMO ก็ต้องติดตามรอกันต่อไปนะครับ พามาดูกันต่อด้วยเกม Black Beacon สำหรับใครที่อยากได้เกมแอคชั่นต่อ combo รัวๆครับ แนะนำมาลองดูเกมนี้กันเลยกับเกม Black Beacon ครับ เกมมือถือสไตล์แอคชั่น Hack and Slash ที่จะมาในธีมเทพนิยายใส่ความเป็นไซไฟเท่ๆกันเข้ามาด้วย จุดเด่นแรกของเกมครับคืองานกราฟิกที่เป็นอนิเมะกราฟิกสวย skill อลังการงานสร้างแบบที่เห็นนี้กันเลยครับ มาพร้อมกับตัวละครหลากหลายตัวให้เลือกใช้ แล้วก็สลับตัวไหนเล่นก็ทำได้ gameplay การต่อสู้ของเขานั้นถือว่าดุเดือดอยู่เหมือนกันครับ อย่างที่บอกละเราจะได้ต่อ combo กันมันๆสะใจ จะหลบจะ parry ก็ทำกันได้ครบ โดยตอนนี้ตัวเกมเปิดเวอร์ชัน Global Test ครับ ทั้ง Android แล้วก็ iOS กันเลย ใครสนใจตามไปลองกันได้ถึง 17 มกราคมนี้เท่านั้นนะครับ มาต่อกันที่เกม Racing Master หลายคนเนี่ยถามถึงเกมนี้กันเข้ามาครับ ตอนนี้มาอัปเดตข่าวสารเอาใจขาซิ่งกันบ้าง กับสุดยอดเกมแข่งรถอย่าง Racing Master ที่สถานีต่อไปนั้นเตรียมเปิดโซน SEA กันแล้วครับ คาดว่าจะมาประมาณเดือนมีนาคม 2025 นี้แหละ เราก็น่าจะเล่นกันแล้ว เกมนี้ต้องยอมรับว่าเป็นเกมแข่งรถแบบ Next Gen ขนาดแท้ กราฟิกอลังการงานสร้างดูดีมีระดับเอามากๆ มาพร้อมกับรถยนต์รถแข่งแบรนด์ดังมากมายให้เราเลือกซิ่งเลือกขับแล้วก็ปรับแต่งได้ตามความชอบ พร้อม support การบังคับควบคุมที่ลื่นไหล ให้ซิ่งผ่านโหมดการเล่นที่หลากหลายรูปแบบครับ เร้าใจกันทุกโหมดตอบโจทย์ทุกสไตล์การเล่นกันอย่างแน่นอน ใครรอเกมนี้กันอยู่ช่วยคอมเมนต์บอกกันหน่อยละกันครับ ต่อไปเป็นเกม The Hidden Ones สำหรับใครที่อยากได้เกมต่อสู้มันๆครับที่จะมาสไตล์อนิเมะมาดูเกมนี้กันได้ครับ นี่คือเกมต่อสู้แบบ Action Fighting ที่ดัดแปลงจากศิลปะการต่อสู้ของแฟรนไชส์ The Outcast แน่นอนว่าเขาจะมาในสไตล์งานภาพอนิเมะต้นฉบับกันเลย กราฟิกเนี่ยสวยคม ให้เราบู๊สะใจไปกับการกด skill combo ท่าการต่อสู้ของตัวละครกันได้ ตัวเกมมาพร้อมกับโหมดการเล่นที่มีให้เลือกหลากหลาย ทั้งเนื้อเรื่อง duel แล้วก็การอัปเกรด รองรับการเล่นในทั้ง PC แล้วก็ mobile พร้อมเตรียมเปิดทดสอบ Pre Alpha ประมาณปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่ถึงนี้กันแล้วครับ มาต่อกันด้วยเกม Arknights Endfield สำหรับใครที่รอเกม Arknights Endfield กันอยู่ครับ ตอนนี้คอนเฟิร์มมาแล้วจะเปิด Beta Test บน PC ที่แรกกันก่อน เริ่ม 17 มกราคมนี้ ส่วนเวอร์ชันมือถือนี้ยังไม่มีข่าวครับ แต่ว่าคาดว่าจะตามมาทีหลังสำหรับ Arknights Endfield นั้นแน่นอนว่ากราฟิกนั้นถูกปรับให้ดีมากกว่าเดิมเข้ากับยุคสมัยนี้ครับ จากที่เห็นเนี่ยคืองานค่อนข้างสวยคมน่าเล่นเลย ยิ่งโมเดลของเหล่าตัวละครนี่อย่างเท่ครับส่วนการเล่นเนี่ยจะเป็นการจัดทีมออกต่อสู้ผจญภัย ซึ่งในรอบนี้ครับมีแผนเปิดให้เล่นทั้งฝั่งของ PC คอนโซล แล้วก็มือถือกันด้วย ใครสนใจตอนนี้เตรียมตัว test กันได้เลยครับ 17 มกราคมนี้เท่านั้น ต่อกันด้วยเกม Star Resonance เกมแอคชั่น MMORPG ตัวใหม่จาก Level Infinite ที่ว่ากันว่าสร้างมาจาก Blue Protocol และอยู่ในจักรวาลเดียวกัน โดยในรอบนี้เกิดใหม่ในนาม Tencent ได้ลิขสิทธิ์แท้จาก Bandai Namco กันมาเลยครับ เกมตัวใหม่นี้ครับจะใช้ชื่อว่า Star Resonance ที่จุดเด่นคืองานกราฟิกแบบอนิเมะครับ มาพร้อมกับการต่อสู้ที่รวดเร็ว และก็ดูเหมือนว่าคอนเทนต์หลักจะเป็นการตะลุยเก็บเวลไปกับเพื่อนๆ ผ่านเรื่องราวของสไตล์กู้โลกที่กำลังล่มสลาย ตัวเกมนี้ครับถูกพัฒนาให้เหมาะกับการเล่นบนมือถือกันโดยเฉพาะครับมากกว่าเวอร์ชัน Blue Protocol จากที่เห็นเนี่ยกราฟิกต่างๆ ถือว่าทำออกมาค่อนข้างน่าเล่นเลย และถ้าหากว่ามีความคืบหน้าเกี่ยวกับเกมนี้ยังไงครับ จะมาอัปเดตข่าวสารให้กันอีกครั้งนะครับ เกมถัดมา Dredge Mobile เวอร์ชันมือถือครับของเกมตกปลาเล่นเพลินเนี่ยที่รู้ตัวอีกทีก็โดนดูดเวลากันไปแล้วล่ะครับสำหรับภายในเกมนี้จะให้เรารับบทเป็นชาวประมง ออกเรือตกปลาทำงานใช้หนี้พร้อมกันนี้ครับยังพบเจอกับสิ่งลี้ลับชวนสยองขวัญมากมายในท้องทะเลกันอีกด้วยทั้งเรื่องราวน่าขนหัวลุกปริศนามินิเกมทั้งหมดนั้นถูกใส่เอาไว้ภายในเกมนี้ครับเห็นกราฟิกแบบนี้ครับสบายๆแต่ว่าการเล่นนั้นสนุกเร้าใจจริงๆเล่นกันแล้วเนี่ยแทบจะวางไม่ลงกันเลยล่ะสำหรับคนที่เคยเล่นเวอร์ชัน PC มาก่อนโดยรวมนั้นงานคุณภาพมากๆครับมาให้เล่นบนมือถือ store ไทยกันได้ด้วยและถ้าชอบเนี่ยลงทะเบียนรอกันไว้ได้เลยครับ27 กุมภาพันธ์นี้น่าจะได้เล่นกันแล้วละครับ ปิดท้ายสำหรับการอัปเดตข่าวสารเกมใหม่ประจำ EP นี้ครับกับเกม Bright Memory Infinite จาก PC คอนโซลตอนนี้เตรียมเปิดเวอร์ชันมือถือกันทั้ง 2 ระบบเลย นี่คือเกม FPS ที่จะให้เรารับบทเป็นสาวแกร่งลุยเดี่ยวในโลกไซไฟข้ามมิติ บวกกับความลี้ลับเหนือธรรมชาติ gameplay ของเขาเนี่ยจะเป็นแบบไฮบริดกันเลยครับ ผสมการยิงเข้ากับอาวุธ และก็การต่อสู้หลากหลายรูปแบบ เน้นความรวดเร็วมันสะใจตามสไตล์ของเกม FPS ในเวอร์ชัน PC และก็คอนโซลนั้นถือว่าทำภาพมาค่อนข้างอลังการงานสร้างเลย แต่พออยู่ในเวอร์ชันมือถือเนี่ยแน่นอนเครื่องก็ต้องแรงพอสมควรถึงจะเอาอยู่แล้วนะ เกมนั้นจะวางจำหน่ายเต็มรูปแบบครับในวันที่ 17 มกราคมนี้ งานดีอีกหนึ่งเกมคุ้มค่าน่าจะไปลองกันดูครับ ก็ครบกันไปเป็นที่เรียบร้อยครับกับการอัปเดตข่าวสารเกมมือถือใหม่ๆประจำสัปดาห์นี้นะครับสำหรับใครที่ไม่อยากจะพลาดข่าวสารเกมมือถือกันนะ สามารถกดติดตามช่องของเราเอาไว้ได้เลยครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ